ข้อ สามสิบสอง นะคะ เขาบอกว่าให้ f(x) กับเรามานะคะ แล้วทีเนี้ยบอกว่า f มีลิมิตที่ x เท่ากับ สอง แล้วอันเนี้ยเขาถามหาตรงเนี้ยค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ย เราสามารถที่จะแยกอ่าลิมิตแยกคูณหารบวกลบคูณหารได้หมดใช่ไหมคะ อย่างที่เราบอกกันไป ที่เราพูดกันไปเนาะ ลิมิตแยกบวกลบคูณหารได้หมดนะคะ แจกได้หมด ซึ่งในข้อนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราแจกเนี่ย มันก็ออกมาเป็น โอ้ย <laughs> ปลิวปลิว ออกมาเป็นนะคะ ลิมิตของ x กำลังสองคูณอยู่กับลิมิตของ gx เมื่อ x เนี่ยเข้าใกล้ สอง ทางบวกทั้งคู่นะคะ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยติดอะไร เราติด gx อยู่เราไม่รู้ค่าลิมิต gx เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ใช่ไหม เราไม่รู้ค่าตรงนี้ ซึ่งโจทย์เนี่ยได้ให้ตัวช่วย ก็คือบอกว่า f มีลิมิตที่ x เท่ากับ สอง มาเป็นตัวช่วยนะคะ ถ้าเกิดว่าการที่มีลิมิตที่ x เท่ากับ สอง การที่มีลิมิตอะค่ะ แปลว่ายังไง มีลิมิตก็คือลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวามันจะต้องเท่ากัน อ่า แสดงว่าลิมิตทางซ้ายลิมิตทางขวาต้องเท่ากันถูกไหม มันถึงมีลิมิต อ่า ฉะนั้นเนี่ยเราก็มาหาลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาของ f(x) เริ่มค่ะ ลิมิต f(x นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ทางลบนะคะ ก็คือมันจะต้องเท่ากับลิมิตของ f(x เมื่อ x เข้าใกล้ สอง ทางบวกนะ อ่ะ เรามาหาตรงนี้กันก่อน ถ้าเกิดว่าเข้าใกล้ สอง ทางลบเลือกกรณีไหนคะ ข้างล่างใช่ไหม ข้างล่างก็คือ x กำลังสามลบแปดนะ ส่วนด้วย x กำลังสามลบ สี่ x x เข้าใกล้ สอง ทางลบ อ่ะ ตัวนี้ เลือกตัวนี้ออกมานะคะ นักเรียนอาจจะทำเป็นวิธีแยกตัวประกอบก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่เลือกเป็นโลปิตาลแล้วกัน ง่ายดีนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นตบสามลงมานะคะ สาม แล้วก็ x ลดกำลังลงหนึ่งเหลือสองนะ แล้วแต่ใครถนัดนะคะ โลปิ อ่า แยกตัวประกอบก็ได้ โลปิตาลก็ได้ สาม ตัวนี้ก็ตบลงมาเหมือนกัน x กำลังสามก็เป็น สาม x กำลังสองนะคะ ลบ สี่ x ก็เหลือลบสี่ถูกไหม x เข้าใกล้สองทางลบ ดังนั้นตอนนี้เราแทนสองลงไปได้ยัง อ่า สามคูณอยู่กับสี่เป็นสิบสองนะคะ หารด้วยสามคูณกับสี่ สิบสองลบสี่ก็เป็นสิบสองส่วนแปด สิบสองส่วนแปดก็คือสามส่วนสองนะคะ ทีนี้เราก็มาหาตัวนี้ต่อ ตึ๊ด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  อันนี้สองทางลบนะคะ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองทางบวก ซึ่งเรา เรา เรา เดี๋ยวเราเอามาเท่ากันถูกไหม อ่า เดี๋ยวเรามาเท่ากัน ตัวนี้ก็คือสองทางบวกเลือกตัวไหนคะ กรณีบนเนาะ gx บวกกับตัวนั้นนะคะ ก็เป็นลิมิตของ ลิมิตของ fx นะคะ fx คือกรณีบนก็คือ gx นะก็เป็นลิมิต gx นะคะ บวกกับ ลิมิตของ root x บวกสองลบสองส่วนด้วย x ลบสองอ่ะ x เข้าใกล้สองทางบวก โอเค ทีนี้ ก็มาเราก็ต้องมาคิดตัวนี้นะคะลิมิต gx เนี่ยเราอยากจะหาอยู่ละเนาะก็อัดก็ติดไว้อะค่ะ แล้วก็มาคิดตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย เราใช้อะไรดี อ่ะพี่เลือกใช้เป็น ใช้อะไรคะ conjugate เนาะ ใช้ conjugate เพื่อกำจัด root สองทางบวก อ่ะพี่คูณด้วย คูณเข้าไปด้วยอะไรเอ่ย root x บวกสองบวกสองนะคะ อันนี้เป็นลบพี่ก็เลย conjugate ด้วยตัวนี้นะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะได้อะไร หน้าลบหลังหน้าบวกหลังแล้วใช่ไหมคะ ก็คือกลายเป็น ลิมิตของ x บวกสองนะคะ เห็นไหมว่ามันเป็นหน้าลบหลังหน้าบวกหลังก็กลายเป็น x บวกสอง root หายนะคะ ลบด้วยหลังกำลังสองก็คือสี่นะ แล้วก็ส่วนด้วยตัวนี้ก็คือ x ลบสองนะ แล้วก็คูณอยู่กับก้อนนี้ ก้อนนี้ก็คือ root x บวกสองบวกสอง ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ x เข้าใกล้สองทางบวก ตัวนี้เหมือนเดิม ชึบ จริงๆก็ขี้เกียจเขียนแล้ว <laughs> นะ ทีนี้แทนค่าได้ยังเนี่ย อันนี้ x ลบ x บวกสองลบสี่ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ x ลบสองตัดกันถูกไหม ทีนี้เราแทนค่าได้ละสองแทนเข้าไป อันนี้ตัดกันเป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งส่วนตัวนี้ แล้วก็สองแทนเข้าไป root ของสองบวกสองก็คือ root สี่ root สี่ก็คือสอง สองบวกสองก็เป็นสี่ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้คือหนึ่งส่วนสี่ ใช่ไหมคือหนึ่งส่วนสี่ เราก็ได้ว่าตัวเนี้ย ก็คือหนึ่งส่วนสี่นะคะได้แทนค่าไปสองไปนะได้หนึ่งส่วนสี่ อันนี้ก็ x เข้าใกล้สองทางบวก โอเค ทีนี้เราได้เวลาที่จะจับสองตัวนี้มาเท่ากัน อ่ะ เราก็จับมาเท่ากัน ตัวนี้เท่ากับตัวนี้ เพราะเขาบอกว่ามันมีลิมิต นะคะ มันเขาบอกว่ามันมีลิมิต ฉะนั้นสองตัวนี้เท่ากัน แสดงว่าลิมิตของ gx x เข้าใกล้สองทางบวก บวกกันหนึ่งส่วนสี่เนี่ย เท่ากับ อ่ะ จับมาเท่ากันนะคะ จับมาเท่ากัน เสร็จแล้วนักเรียนก็ย้ายข้าง ย้ายหนึ่งส่วนสี่ไป ย้ายไปปุ๊บ นักเรียนก็หา ตัวนี้ออกมาได้ สามส่วนสองลบหนึ่งส่วนสี่นะคะ ได้ออกมาเป็นห้าส่วนสี่นะ นักเรียนลบเองเนาะ ห้าส่วนสี่อ่า ตอนนี้เราได้ค่าตัวนี้ออกมาละ ที่เราต้องการตอนแรก ถูกไหม ที่เราต้องการตอนแรก ดังนั้นเอาไปแทนค่านะคะ พี่ขอเอาตัวนี้กลับเข้าไปขึ้นไปแทนค่าที่ข้างบนนะคะ เอาไปแทน เอาไปแทนในอะไรดี เรียกว่าโจทย์ละกัน เอาไปแทนในโจทย์ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ โอเคไหม ก็กลายเป็นตัวนี้นะคะ ลิมิต x กำลังสอง x เข้าใกล้สองทางบวกก็แทนค่าปกติเนาะ สอง สอง สี่ ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้แทนด้วย ห้าส่วนสี่นะคะ ตัดสี่ปุ๊บ คำตอบก็คือ ห้า นั่นเอง ข้อ สามสิบสาม นะคะ เขาให้ fx ให้ gx นะคะ ให้ f ใหญ่ x แล้วก็ถามหาข้อกอไก่กับขอไข่ของเราเนาะ ก็มาดูสิ่งที่เขาถามกันนิดนึง สิ่งที่เขาถามเนี่ยกอไก่คือลิมิตของ fx x เข้าใกล้สามทางลบเท่ากับเข้าใกล้สามทางบวกไหมเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าโอเคเราจะต้องรู้ เราต้องการรู้ f ใหญ่ x ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่า f ใหญ่ x คืออะไรอ่ะเขาก็ให้มามันก็คือ f ของตัวนี้อีกทีนึง มีความสลับซับซ้อนนะคะ กี่วงเล็บเนี่ย อ่ะ ตัวนี้อีกทีหนึ่ง โอเค เราก็รู้ละว่าเราก็จะต้องไปหาตัวนี้ออกมา ใช่ไหมคะ หายังไงคะ อันดับแรกเนี่ย g g inverse เนี่ย เราเรายังไม่รู้ใช่ไหม แต่ว่าเรารู้ gx เขาให้มานะคะ ค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อน เราก็ไปหาหา g inverse กันก่อนเนาะคะ จาก gx ที่ให้มาเนี่ยคือ x กำลังสามนะ วิธีการในการหา inverse นักเรียนยังพอคุ้นๆอยู่ไหม พอยังมีใน พอยังเลือนลางอยู่ไหมคะ พอได้นะ ก็พี่เอาให้มันง่ายๆ gx เนี่ยก็คือ y นะคะ พี่เปลี่ยนเป็น y เท่ากับ x กำลังสามนะ เสร็จแล้วหลักการในการหา inverse เราทำยังไง อ่ะ เราก็เปลี่ยน y เป็น x เป็น x เป็น y ใช่ไหมคะ สลับสมาชิกตัวหน้าตัวหลัง พี่ก็เปลี่ยนเป็น x เท่ากับ y กำลังสาม ต่อมาเราทำไงคะ เราจัดรูปให้ y เนี่ยเท่ากับก้อนของ x นะคะ ก็กลายเป็น y เท่ากับรากที่สามของ x อ่า ซึ่ง y ตัวนี้เนี่ยมันก็คือ g inverse ของเราแล้วเรียบร้อย ดังนั้นเราได้ละว่า g inverse x เนี่ยก็คือรากที่สามของ x โอเคไหมคะ ทีนี้พอเราได้ g inverse x แล้ว ฉะนั้น fx ของเราก็คืออะไรคะ f ของรากที่สามของ x ตัวนี้ อ่า ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ซึ่ง f ของรากที่สามของ x เนี่ยเขาก็ให้ให้เรามาอีกนะ คือข้อมูลเขาให้มาหลายซับสลับสลับซับซ้อนเนาะเขาให้ว่า fx เนี่ยคืออะไรคะสองลบ absolute x กำลังสามลบสามนะคะ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็คืออะไร ถ้าเราแทนอ่ะถ้าเราแทน f รากที่สามของ x เข้าไป ก็คือสองลบกับรากที่สามเราไปยกกำลังสามก็กลายเป็น x เฉยๆ ถูกไหมคะ ก็กลายเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็เท่ากับสองลบกับ f ของ x ลบสามแบบนี้นะคะ พอได้ตรงนี้แล้ว โอ้โห แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็มาหาต่อว่าลิมิตของตัวเนี้ยค่ะ fx เนาะ ลิมิตของ fx เนี่ย ซึ่งก็คือลิมิตของตัวเนี้ย อ่า เมื่อ x เข้าใกล้สามทางลบกับ x เข้าใกล้สามทางบวกนะคะ อ่ะ ก็มาดูกัน อ่ะ แบ่งกั้นนิดหนึ่ง ถ้าเราต้องการหา ลิมิต ของ fx นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้สามทางลบ มันก็เท่ากับลิมิตของ fx ก็คือตัวนี้นะคะ สองลบ fx ลบสาม อ่ะ เมื่อ x เข้าใกล้สามทางลบ เราก็จะต้องปลดเครื่องหมาย f ใช่ไหมคะ ปลด ปลด f นะคะ โดยการเอาสามทางลบตัวเนี้ยไปแทนที่ x ถูกต้องไหม สามทางลบนะคะ ก็สองกว่ากว่า สองจุดเก้าเก้า นะคะ ลบสามเป็นไงเอ่ย อ่า มันก็ติดลบใช่ไหม มันก็ได้ออกมาเป็น ลิมิตของสองก้อนนี้นะคะ ลบแล้วไม่พอนะ ปลด f ออกมาลบอีกรอบหนึ่ง โอเคไหม คือลบอันเนี้ยลบเดิม ปลด f ออกมาเนี่ยก็เป็นลบอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เป็นลบของ x ลบสามอีกทีหนึ่งแบบนี้ค่ะ ซึ่ง อันนี้อันนี้เข้าใกล้สามทางลบนะคะ ซึ่งมันออกมาเป็นเท่าไหร่ สองนะคะ ลบเจอลบเป็นบวกนะ บวก x ก็คือสามนั่นแทนค่าไปเลยนะ สามลบสามเนี่ยเป็นศูนย์ เอาง่ายๆ เอาง่ายๆนะแทนค่าสาม สามลบสามเป็นศูนย์ อ่า สองจะบวกจะลบอะไร ก็คือศูนย์นะคะ สองบวก สองบวกศูนย์ก็เป็น ก็เป็นสองนะคะ ออกมาเป็นสอง ทีนี้ อันนี้สามทางลบนะ ทีนี้สามทางบวกนะคะ ลิมิตของ fx นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้สามทางบวก พี่ขอแทนค่าไปเลยเนาะ เป็นสองลบ fx ลบสามไปเลยนะคะ แทนค่า fx ตัวนี้เลย ก็คือด้วยตัวนี้นะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสามทางบวกไปแทนนะ ถ้าเราเอาสามทางบวกไปแทนเป็นไงเอ่ย สามทางบวกลบสาม สามจุดศูนย์หนึ่งเนี้ย ลบสาม อ่ะ มันก็เป็นบวกใช่ไหมคะ เวลาเราปลดแอปเนี่ย ก็ออกมาเป็น x ลบสามแบบนี้ อ่า ทีนี้เราก็เอาสามไปแทนนะคะ สามลบสามก็ศูนย์ สองลบศูนย์ก็ได้สอง อ่า เราออกมาได้สอง เท่ากันทั้งคู่ โอเคไหม ตอนนี้เราก็ได้แล้วว่า ตัวนี้กับตัวนี้ นะสิ่งที่โจทย์ถามเป็นไงเอ่ย เท่ากัน เท่ากับสองเท่ากัน ดังนั้นข้อกอไก่ของเรา ถูกต้อง ข้อขอไข่เนี่ยเขาให้หาว่าตัวเนี้ยเท่ากันไหมเนาะ เราก็มาดู พี่ขอมาพิจารณาตรงนี้ก่อน เรามาพิจารณาตรงนี้กัน fx ลบ เอฟ สาม นะคะ ส่วนด้วย x ลบสาม ตัวนี้เนี่ย มันคืออะไร fx ก็คือตัวนี้ อ่ะ ก็คือเจ้า สองลบ fx ลบสาม ตัวนี้ แล้วลบกับ เอฟ สาม ค่ะ เอฟ สาม ก็คืออะไร เอฟ สาม นักเรียนแทนค่า นะคะ แทนค่าไปด้วยสามเข้าไป สามลบสามเป็นศูนย์ใช่ไหม มันก็คือสอง มันก็คือสองถูกไหม แทนค่านะคะ เอฟ สาม นะ มันได้สองอ่ะ แสดงว่าตัวนี้นะ ส่วนด้วย x ลบสาม แสดงว่าตัวนี้ก็กลายเป็น อันนี้บวกสองลบสองนะคะ ตัดกันไป แสดงว่าเจ้านี่ เจ้าก้อนนี้นะคะ ก็คือ ลบ f x ลบสาม ส่วนด้วย x ลบสาม ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็มาหาลิมิต x เข้าใกล้สามทางลบของตัวนี้ กับสามทางบวกของตัวนี้นะคะ เราหามาได้เป็นตัวนี้นะ เราก็มาหากันนะคะ ลิมิตของ x เข้าใกล้สามทางลบนะคะ ตัวนี้นะ ลบ x ลบสาม ส่วนด้วย x ลบสาม คือเราแปลงตัวเนี้ยมาเป็นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในบรรทัดนี้ ในบรรทัดนี้นะคะ ก็แทนมาเป็นตัวนี้แทน นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เราก็เอาสามทางลบเนี่ยไปแทนที่ x ใช่ไหม สามทางลบไปแทนที่ x น้อยกว่าสามนิดๆ แล้วก็ลบออกสาม โอ้โห ติดลบชัวร์ๆเนาะ ก็กลายเป็นเท่ากับนะคะ ลิมิตของลบแล้วลบอีกนะ ลบแล้วลบอีกก็คือถอด ถอดแอปออกมาเนี่ยได้ลบของ x ลบสาม อีกทีหนึ่งแบบนี้ นะคะ ซึ่ง อ่ะ แล้วก็ส่วนด้วย x ลบสาม ด้วย นะคะ ซึ่งก็เป็นอันนี้ก็ x เข้าใกล้สามทางลบ ซึ่งเป็นเท่าไหร่คะ ได้ออกมา อ่ะ ลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหม ลบเจอลบตัวนี้เป็นบวก แล้วก็ x ลบสาม กับ x ลบสาม ก็เป็นไงกัน ตัดกันนะคะ ก็กลายเป็นหนึ่ง อ่ะ ออกมาเหลือค่าคงที่เหลือหนึ่งเลย กลับเรามาหาฟังทางฝากฝั่งของ x เข้าใกล้สามทางบวกนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นสามทางบวกนะ ของตัวนี้เหมือนกัน จะกลายเป็นเท่าไหร่ ไหนลองแทน x เข้าใกล้สามทางบวกเข้าไป สามทางบวกมากกว่าสามนิดหน่อย นะ มากกว่าสามนิดหน่อยลบสามเป็นไงคะ ถอดออกมาเป็น เป็นบวกหรือลบคะ เป็นบวกนะ แต่ว่าอันเนี้ยลบ ลบตัวเดิมของมันอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าสามทางบวกก็ สามจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย ลบสามก็ยังเป็นบวกเนาะ ก็ปลดแอปออกมาก็เป็นบวก นะคะ ส่วนด้วย x ลบสาม ตัวนี้ก็ตัดกันชึบชับ เหลืออะไร เหลือลบหนึ่งนะคะ ลิมิตค่าคงที่ลบหนึ่งก็ได้ลบหนึ่ง ซึ่งเป็นไงกัน ไม่เท่ากันถูกไหม ถ้าเกิดไม่เท่ากันแบบนี้ ขอไข่ก็เลย ผิดนะคะ ดังนั้นเนี่ย กอไก่ถูกต้อง ขอไข่ผิดค่ะ ข้อสามสิบสี่นะคะ โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างที่จะอ่ายาวแล้วก็มีความ มีความยากเหมือนกันเนาะ ก็ข้อท้ายๆเนาะนักเรียนเนาะ อาจจะมีความยากหน่อยนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วย เราค่อยๆมองกันนะ เราต้องการหาลิมิตของตัวนี้ นักเรียนลองมองดูว่า ไอตัวที่มันเห็นเด่นๆชัดๆเนี่ย สังเกตว่ามันจะมี root หนึ่งบวก x กับ root ของหนึ่งลบ x ซ้ำๆกันใช่ไหมอันนี้ก็ root อ่าหนึ่งบวก x root หนึ่งลบ x ใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งลบ x กำลังสองเนี่ยมันก็คือ root หนึ่งบวก x คูณกับ root หนึ่งลบ x ถูกต้องไหม ฉะนั้นเนี่ยตัวหลักๆของเราเนี่ยมีมีอยู่สองตัว พี่ก็โอเค พี่อยากจะให้นักเรียนดูง่ายๆ พี่ก็สมมติให้มันเป็น a เป็น b นะนักเรียนจะได้มองเห็นชัดเจนง่ายๆ ทีนี้เนี่ย อ่ะ ทีนี้เนี่ยพอพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พี่ก็มาเปลี่ยนโจทย์เนาะ จะได้เราจะได้แบบ อ่า พอพอจะดูง่ายขึ้นนะคะ ไม่ละลานตาเหมือนตอนนี้นะ อันนี้ก็หนึ่งส่วน x กำลังสามไม่เป็นไร เรา มันไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ส่วนตัวเนี้ยนะ ก็พี่ก็แปลงเป็น a ลบกับ b นะคะ ลบกับตัวนี้ root หนึ่งบวก x ตัวนี้คืออะไร คือ a ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว root หนึ่งลบ x กำลังสองคืออะไร คือ a คูณกับ b ถูกไหม ถ้านักเรียนเอา a คูณกับ b a คูณกับ b มันจะได้อะไร root หนึ่งลบ x กำลังสองจริงไหมคะ อ่ะ ฉะนั้นตัวเนี้ยค่ะก็คือ ab เนาะ ก็ อ่า เป็น ab นะคะ แล้วก็บวกกับ root หนึ่งลบ x นะคะ ก็คือ b นะ แล้วก็บวกกับ root หนึ่งลบ x กำลังสองก็คือ ab จริงไหมคะ อ่ะ เราก็แปลงมาเป็นอย่างนี้ มันพอจะดูง่ายขึ้นมา อ่ะ ทีนี้เนี่ย ต่อมา เราก็บอกว่า ทำไงต่อดี มาจัดรูปกันนิดนึงเนาะ เรามีอันตัวไหนที่แบบ อ่ะ ดึง ดึงตัวร่วมได้ไหมคะ พจน์ไหนดึงตัวร่วม ถ้านักเรียนจับ จับคู่พจน์นะ เอาพจน์นี้กับพจน์นี้ใช่ไหม แล้วเราดึง ดึง a ออก อ่ะ มันจะเป็นอะไร ถ้าเราจับอันนี้นะคะ พี่ดึง a ออกนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งนะ ลบกับดึง a ออกไปตัวหนึ่งนะคะ ก็เหลือ ab อ่ะ ต่อมาพี่ก็เอาลบ b นะคะ บวก ab ตัวนี้ก็มาดึง b ออกนะคะ พี่ก็ดึง ดึงลบ b ตรงนี้ออกได้หนึ่งนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อันนี้เป็นบวกนะ ฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นลบนะคะ ลบคูณลบจะได้กลายเป็นบวกนะ ก็ลบกับ ab นะคะ โอเคไหม ชึบ เรียบร้อยนะ ต่อมา เราก็สังเกตเห็นว่ามันมีหนึ่งลบ ab อันนี้ก็หนึ่งลบ ab ใช่ไหมคะ มันก็เริ่มเข้าใกล้ความง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม อ่า ฉะนั้นเราก็ดึงหนึ่งลบ ab เนาะ ก็เป็นหนึ่งลบ ab นะคะ แล้วก็ดึงออกปุ๊บก็เหลือ a ลบ b ถูกต้องไหม a ลบ b แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นลิมิตของไอ้เจ้าตัว อ่าหนึ่งลบ ab กับ a ลบ b เนี่ย มันมันคือความจริงแล้วมันคือ อ่าหนึ่งลบกับ root ตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ a ลบ b ก็คือ root หนึ่งลบ x ลบกับ root หนึ่งบวก x เนาะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราใช้ก็ เหมือนปกติเลยก็คือเราทำการ conjugate อ่าเราทำการ conjugate ค่ะ ก็คือ หนึ่งลบ ab เนี่ยต้องการคูณกับอะไรคะ ต้องคูณกับหนึ่งบวก ab ใช่ไหม คือตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะ เราทำการคูณเพิ่มเข้าไปนะที่พี่เปลี่ยนสีให้ เราก็คูณหนึ่งบวก ab ส่วนด้วยหนึ่งบวก ab อันนี้เหมือนกันนะคะ a ลบ b ก็จะต้องการ conjugate เหมือนกัน เพราะว่า a ลบ b เนี่ยมันคือ root ของหนึ่งบวก x ลบกับ root ของหนึ่งลบ x นะใช่ไหม พี่ก็ conjugate ไปนะคะ root อ่าอ่าเป็น a บวก a บวก b ส่วนด้วย a บวก b แบบนี้ อ่ะ ทีนี้ต่อมาบรรทัดต่อมา เราก็กลายเป็น อ่ะ อันนี้นะคะหนึ่งส่วน x กำลังสามตัวนี้เหมือนเดิมเนาะหนึ่งลบ ab คูณกับหนึ่งบวก ab ก็เป็น อ่าหนึ่งลบ a กำลังสอง b กำลังสอง หนึ่งลบ a กำลังสอง b กำลังสองนะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ แล้วมันก็จะมี อ่า a ลบ b เอ้ย a บวก b ตัวนี้ใช่ไหม เริ่มเบลอร์ ไม่เบลอสิ อันนี้จับคู่ได้ตัวนี้ อ่า แล้วก็มี a ลบ b กับ a บวก b ก็กลายเป็นอะไรคะ a กำลังสองลบ b กำลังสองถูกต้องไหม อ่า ส่วนตัวข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็คือสองตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือหนึ่งบวก ab แล้วก็ a บวก b นะคะ ทีนี้เนี่ย เจ้าหนึ่งลบ a กำลังสอง b กำลังสอง มันคืออะไร อ่ะ มาดูตัวนี้ค่ะ หนึ่งลบ ไอพี่เขียนเติมให้หมดก่อน หนึ่งลบ a กำลังสอง b กำลังสองก็คือ อ่ะเดี๋ยวพี่มาทดตรงนี้ให้ หนึ่งลบ a กำลังสองก็คือตัวนี้รูทหายนะคะ b กำลังสองก็คือตัวนี้ มันก็คือหนึ่งลบกับหนึ่งลบ x กำลังสอง ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งบวก x กำลังสองก็คือ x กำลังสอง ถูกต้องไหม อันนี้คือหนึ่งลบ a กำลังสอง b กำลังสอง มันคือ x กำลังสอง ส่วนตัวนี้ค่ะนักเรียน a กำลังสองลบ b กำลังสองนักเรียนมาดู ตัว a กำลังสองลบ b กำลังสองมันคือใคร อ่ะโอ้โทษหนึ่งบวก x นะคะ ลบกับ หนึ่งลบ x ใช่ไหม แล้วเราเปิดวงเล็บนะคะหนึ่งบวก x ลบหนึ่งบวก x มันก็คือ สอง x นะคะ ดังนั้นเนี่ย ข้างบนสองตัวนี้คูณกันเนี่ย มันก็คือ สอง x นะคะ คูณอยู่กับ x กำลังสอง นะคะ ตัวนี้มันก็คือ x กำลังสองคูณอยู่กับ สอง x แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่งบวก ab ตัวนี้ ก็คือ หนึ่งบวกกับ หนึ่งบวกกับอ่า อ่ะสองตัวนี้คูณกันหนึ่งบวกกับ ab ใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรหนึ่งบวกกับ a b แล้วก็คูณอยู่กับนะคะ a บวก b a บวก b ก็คือ สองตัวนี้บวกกัน อ่า root ของหนึ่งบวก x นะคะบวกกับ root ของหนึ่งลบ x อย่างนี้เนาะ โอเคทีนี้พี่มาต่อ ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้นะคะขึ้นไปต่อข้างบน อันนี้คือทดนะอันนี้คือ นี่คือทด มาต่อกัน เราเห็นว่าตรงนี้ค่ะ x กำลังสามอันนี้ x กำลังสองอันนี้ x เราตัดได้ให้เราตัดเลยนะคะจะได้ไม่มีความเป็นศูนย์ส่วนศูนย์อีกต่อไปเนาะทีนี้นักเรียนก็แทนค่าได้แล้วนะคะอีกนิดเดียวก็คืออันนี้ก็เป็นสองนะส่วนด้วยตัวนี้ เราก็แทนไปนะคะ หนึ่งบวกกับ อ่ะ root หนึ่งบวกหนึ่งก็คือหนึ่งนะคะคูณกับหนึ่งลบหนึ่งก็หนึ่งเนาะเออหนึ่งลบศูนย์ก็หนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะหนึ่งบวกกับหนึ่ง ก็เป็นสอง อ่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็ออกมาสุดท้ายเท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเอง